นี้นะคะ เย้ ขอบคุณค่ะ เพลงสุดท้ายแล้วนะเพลงต่อไปอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ฮะ อะไรนะคะ เพลงของกิ่งเองเหรอคะ จริงๆอยากร้องเพลงของพี่ดิว ผิดเพราะรักเหรอคะ ร้องเป็นป่ะ ช่วยร้องได้ไหม จริงนะ เอาให้ดังแบบนี้เลยนะคะ โอเค จัดให้เลย เพลงสุดท้ายแล้วผิดเพราะรักค่ะ เริ่มร้อนแล้วเหมือนกัน
น่ารัก
สัญญาแล้วนะ
น่ารักไหม
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางเพียงได้เจอเธอ ผิดถูกที่ฉันทำทำลงไป สายตาใครไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอที่ใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม เงียบเลย ไม่ได้ยินเลย เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ทรมาน ยิ่งได้รักใครยิ่งต้องการอยากจะครอบครองไว้ข้างกายฉันก็เหมือนกันเพราะรักเธออยากให้เธอมาอยู่ใกล้ใจ ยอมทำทุกทางเพียงได้เจอตา
อ่ะ
ผิด
ถูกที่ฉันทำทำลงไป สายตาใคร ไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอที่ใจดวงเดียวที่รอ ไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม
ซึ้งไหม น้ำตาไหลเลยเกลือ
รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอในใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคงต้องยอม ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคง ต้องยอม
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องกิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องกิ่งอย่างสูงนะครับ ที่วันนี้ได้ขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
ให้ความบันเทิงกับเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังพบกับน้องกิ่งได้อีกหลายๆงานนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องกิ่งมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะหวังว่าโอกาสหน้าจะได้เจอกันอีกนะคะ
ครับใครที่เป็นแฟนคลับนี่แฟนคลับน้องกิ่งทั้งนั้นเลยนะ
สวัสดีค่ะ แฟนคลับใช่ค่ะเสื้อเหลืองๆนี่ยิ่งใช่เลยค่ะ
โอ้ เหรอ มันมีมันมีสองเหลืองมันมีสองเหลืองนะเหลือง
ล้อเล่น
แล้วเหลืองนี้ใช่ไหม
สีเหลืองนี้ด้วยค่ะสีขาวนี่ก็ใช่อีก
สีขาวนู่นนะโอ้โหขอบคุณน้องกิ่งมากครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ได้ฟังเสียงเพราะๆจากน้องกิ่งไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้นะครับตอนนี้ เอ่อ